ถ่ายรูป
แก
เอ้ยกล้อง
จะถ่ายรูปลงหลักอ๋อ
อ๋อให้ถ่ายก่อน
วันนี้ขอถ่ายรูปอย่างเดียวนะเซ็นเดี๋ยวรถอยู่นะ
โอเคไม่เป็นไร
เนี่ยอ่ะ
กล้องนี้
ลงร้าน
ถ่ายรูปลงร้าน3แอคนะ
แอคนะแก
แล้วกล้องโน้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
อายเต็มมือเลย
ครับจ้ะ
แกขอถ่าย ถ่ายไหมอยากจะบอกว่า
รีบ
ฝาก
ถ่ายนะ
เละ
ได้ฝากถ่ายรูปครับ ขออนุญาตนิดนึง แกเข้ามา
เอาโปสเตอร์ออกไปด้วยพี่เขาโปสเตอร์
อะไรมาอยู่ตรงนี้ฟ้าอยากถ่ายอ่ะ
แกเดี๋ยวขอถ่ายด้วย
Thank you
ถ่ายนี่ถ่ายเขาก่อน
โอเค เฮ้ยเอากล้องในตูนแกขอถ่าย กล้องนี้นะ หนึ่งสอง
เขาอยากถ่ายบ้างอ่ะ
โอเคใครถ่ายอีกด้วยรวดเร็ว
เออ ช่วยถืออยากถ่ายด้วย
เดี๋ยวให้เขา
โอ้ยเธอมาเต็มมือ
โอเค Sorry
มีใครถ่ายไหม
แกอย่าก้มดิ หนึ่งสอง โอเค
เอามา ครับ หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวให้ปรับแสงก่อน
โอเค Thank you
โอเคบ๊ายบาย
นะครับพี่ห้าเหรอครับลงมาแล้วนะ
ลงแล้วเหรอ
อ้าว
ลงแล้วเหรอ
อ้าว แย่แล้วทันแล้ว
ไม่บัง
ดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ต้องไปตก
สวัสดีค่ะ
เออ อ้าวไปข้างหน้า
สวยจัง
<laughs>
เมื่อวานอ๋อ
โอ้ยโทษค่ะ
เมื่อวานช็อปเยอะสิ
ไหน
อะไรอ่ะมันคืออะไร
KS ป่ะ
เกรด
อะไร
มัน S ตรงไหนเนี่ย
แกงส้มเจอสมายบ้างไหมคะ
ยังคิดไม่ออก
เจอไม่เจอ เอาเหอะเอาเหอะ
สมายไปเรียนด้วยนะ
อ๋อ เราก็ส่ง GM วันนี้
น้องโรงเรียนน้องโรงเรียน
ไม่ปูหารถไม่เจอ
ถ่ายก่อนได้ป่ะตอนเนี้ย
เออ เจ๊อาย
เจ๊อาย
สมายไปเรียนด้วยนะ น้องโรงเรียน
อ๋อจ้ะ
เจ๊ไปมุดฝั่งนี้ไง
กระจกส่องไม่ได้เลยอ่ะดำมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตั้งใจเรียนนะ บอกตัวเอง
ส่องไม่ได้เลยอ่ะมืดมากอ่ะ
เนี้ย